กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับ วีลีกสะเทือนครับฮองอันดึงตัวคองเฟืองร่วมงานกับซิโก้ครับฮองอันยาลายดึงตัวนักเตะซุปเปอร์สตาร์เหงียนคองเฟืองกลับคืนสู่ทีมครับเพื่อมาร่วมงานกับซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองกุนซือคนใหม่ในฤดูกาลนี้หลังจากที่มีข่าวว่าฮองอันยาลายทีมดังของวีลีกเวียดนามนะครับได้เตรียมเซ็นสัญญาดึงตัวซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่เพื่อสู้ศึกฤดูกาล 2021 ครับล่าสุดมีรายการเพิ่มเติมว่าด่วนเหงียนดิกประธานสโมสรของฮองอันยาลายได้เตรียมตัวดึงตัวเหงียนคองเฟืองครับกองหน้าตัวเก่งกลับมาจากสัญญายืมตัวแล้วครับหลังจากปล่อยให้อินชอนยูไนเต็ดและแซงทุยดองยืมตัวไปใช้งานในปี 2019 สำหรับเหงียนคองเฟืองครับปัจจุบันอายุ 25 ปีเล่นให้กับฮองอันยาลายมาตั้งแต่ปี 2015 ครับแต่ถูกปล่อยตัวไปเล่นต่างแดนบ่อยครั้งครับทั้งกับมิโตะฮอลลีฮอคในเจลีก 2 ครับกับอินชอนยูไนเต็ดในเคลีกเกาหลีใต้ครับและแซงทุยดองในเบลเยียมครับนอกจากนั้นครับในทีมฮองอันยาลายนั้นยังมีนักเตะทีมชาติเวียดนามอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นเหงียนวันตวนเหงียนตวนอันและเลืองซวนเชืองครับอดีตนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ในทีมด้วยนอกจากนี้ครับซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมืองจะเซ็นสัญญาคุมทีมฮองอันยาลายเป็นระยะเวลา 2 ปีนะครับตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2022 โดยจะรับค่าเหนื่อยอยู่เดือนละ 800,000 บาทครับรวมโบนัสต่างๆแล้วซึ่งรวมแล้วซิโก้จะได้รับเงินกว่า 20 ล้านบาทเลยทีเดียวครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจกับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ